เมื่อเราเจอความรู้สึกที่แย่ๆเนี่ย เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้เร็วที่สุด เช่น ถ้าเราทำของหาย เราก็จะรู้สึกเสียใจ3 ชั่วโมง หรือ3 วัน มันก็แค่สิ่งของชิ้นหนึ่ง ถ้าเรารู้สึกว่าเจ็บใจของคำพูดคนบางคน เราก็จะเจ็บใจเป็นวัน หรือแค่1 นาที ถ้าคนที่เรารักจากเราไป เราจะรู้สึกเสียใจ1 ปีหรือ1 วัน ถ้าเราเป็นหนี้1 ล้าน เราจะรู้สึกแย่7 วัน หรือ7 เดือน เพราะฉะนั้นแล้ว ช่วงเวลาที่มันแย่ๆเหล่านั้นเนี่ย หากมันยืดเยื้อไป มันจะไม่เคยให้อะไรกับเราเลย แถมยังจะสร้างผลเสียให้กับตัวเราอีกต่างหาก เพราะฉะนั้น ขอให้โยมจงจำเอาไว้ว่า คนที่จมอยู่กับปัญหาเนี่ย จะมองไม่เห็นทางออกเลย แต่คนที่ล้มแล้วลุก ได้ไว เท่านั้น จึงจะไปได้ไกลกว่า ขอเจริญพร